เรื่องวัยทองนี่สำคัญแค่ไหน
ผู้หญิงทุกคนต้องเจอผู้หญิงเนี่ยก็จะประมาณ
ครับ
49-50 ก็จะเริ่มเจอ ยกเว้นโอเคมีเหตุทำให้อายุไม่ถึงช่วงนั้นนะจะอุบัติเหตุจะโรคร้ายอะไรต่างๆ
อา ครับ ครับอืมๆ ครับ
แต่ทุกคนต้องผ่านไป
ครับ
นะต้องผ่านช่วงนั้นไป ซึ่งบางคนอาจจะมีอาการเยอะอาการน้อย
อืม
ก่อให้เกิดปัญหามากน้อยขนาดไหนแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ
ครับอ๋อแสดงว่าผู้หญิงนี่เริ่มตอน49-50
ค่าเฉลี่ย
ยาวนานแค่ไหนครับ
ประมาณสัก6เดือนถึง2ปี
6เดือนถึง 2ปี
ช่วงที่มีอาการเยอะๆ
ครับ
นะครับแต่ว่าบางคนก็ไม่มีอาการฮะ
อืมๆแต่ผู้ชายนี่ต้องประมาณสัก60
60 65ครับเป็นตอนเยอะๆ
โอ้โฮอย่างงี้บางคนเกิดเกษียณจากงานไปแล้วกลับไปอยู่บ้านนึกว่าจะ ได้พักผ่อนสบายๆบางทีเกิดมีอาการวัยทองตอนนั้นก็วุ่นเหมือนกันสิครับ
โอ้ ของผู้ชายนี่จะวุ่นเยอะด้วยฮะเนื่องจากเป็นตอนอายุเยอะเนาะแล้วบางคนก็ผ่านช่วงพีคของชีวิตแหละใช่ไหมครับแบบว่าโอ้โหตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดคือตอนเกษียณเนาะ
ครับ อืม ครับ ใช่ๆ
60
ครับ
ไปถึงปุ๊บก็จะมีปัญหาทั้งสุขภาพใจก่อน
อาครับ
เริ่มคนเริ่มไม่เข้าหาความสำคัญลดลง
อืมๆ ครับ
คุณค่าในตัวเองลดลง สภาพร่างกายเสื่อมตามวัยอยู่แล้วแล้วยิ่งมาฮอร์โมนเสื่อมอีก
อาครับ ครับ
ทุกอย่างมันมารุมมาตุ้มไปหมดครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลให้ดีครับ
โอ้ครับๆอืมวัยทองนี่เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับต้องอย่างนี้ก่อนฮะตั้งแต่คำนิยามก่อน
อืม
วัยทองภาษาอังกฤษเนี่ยเราไม่ใช้ golden age นะ
อา
เราใช้คำว่า menopause ฮะ
Menopause อาครับ
menopause meno ก็ men นะประจำเดือนนี่แหละฮะ
อืม
pause ก็คือหยุด
อาครับ
ก็คือวัยที่
วัยหมดประจำเดือน
หมดประจำเดือนนั่นเอง
อา
แต่ว่าพอมาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยนะฮะควรจะให้เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็น moment of life คือเหตุการณ์ดีของชีวิตอาจารย์ก็เลยเอ้ยงั้นเราใช้คำว่าวัยทองดีกว่า
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นทั้งช่วงที่แบบลูกก็เริ่มโตแล้วนะครับหน้าที่การงานก็สมบูรณ์เพราะว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่50ปี
อาๆครับ
ประเทศไทยเราเลยใช้คำว่าวัยทองนะ
อา
ซึ่งกลับมาฮะเอาว่าทางการแพทย์เนี่ยเราจะนับว่าผู้หญิงเข้าสู่วัยทองเมื่อไหร่เนี่ยคือ1ปีหลังจากประจำเดือนครั้งสุดท้าย
อืม1ปีหลังจากประจำเดือนครั้งสุดท้ายอ๋อ
ประจำเดือนครั้งสุดท้ายของเขาเช่นถ้าสมมุติว่า วันนี้ปุ๊บไปอีก3เดือน
ครับ
นะครับประจำเดือนยังไม่มาเลยเรายังไม่เรียกว่ากลุ่มนี้ว่าเป็นเข้าสู่วัยทองนะ
อ้อเหรอครับ
ครับเรียกว่าเป็นวัยเปลี่ยนผ่าน
อาๆ อื
นะครับถ้าจะคำนิยามจริงต้อง1ปีไปแล้ว
มๆๆ ครับ
นะครับ
อืมๆแล้วกรณีผู้ชายล่ะครับอย่างผู้หญิงบอกว่าเริ่มต้นตอนหมดประจำเดือน
ครับ ครับ ของผู้ชายเนี่ยเราจะดูอาการเป็นหลัก
ครับ
นะครับฮอร์โมนผู้หญิงกับผู้ชายตัวที่หลักๆเนี่ยจะแตกต่างกันของผู้หญิงจะมีฮอร์โมนเขาเรียกฮอร์โมนอีสโตรเจน
อา ครับ
ของผู้ชายจะมีฮอร์โมนแอนโดรเจน
อืม
เป็นกลุ่มนั้น
ครับ
ของผู้ชายเนี่ยก็ฮอร์โมนจะลดลงเนี่ยประมาณสัก 60-65 ครับอาการก็จะลดลง
อืม ครับ
แล้วของผู้ชายเนี่ย เขาจะใช้ checklist คำถามเอา
อา
เช่นอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับตอนเช้าไม่เคารพธงชาติอะไรแบบนี้ฮะครับจะเป็น
อา <laughs> ครับอาๆครับ
checklist เอาครับ
อ้ออันนี้คืออาการโดยทั่วๆไป
ของผู้ชาย
โดยทั่วๆไปครับแล้วถ้าอธิบายในเชิงแบบภาษาหมอในเชิงว่าเอ๊ะฮอร์โมนพวกนี้มันไปทำอะไรกับในร่างกายบ้างครับคุณหมอมันถึงทำให้มันเปลี่ยนแปลงครับ
ใช่ครับ อ๋อ โอเคครับ ปกติเนี่ยผู้หญิงเนี่ยนะครับพอเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ที่มีประจำเดือนเนี่ย
ครับ
ฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะสร้างได้จากรังไข่ของเรา
อืม อา
พอไปถึงช่วงหนึ่งปุ๊บรังไข่ก็จะทำงานได้ลดลง
ครับ
ฮอร์โมนตัวนี้ก็ลดลง ครับ
อืม
ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยควบคุมหลายอย่าง นะควบคุมหลายอย่างอันนี้จะเข้าสู่
อืมๆ อา
วิชาการหน่อยนะฮะเข้าสู่วิชาการหน่อยซึ่งพอฮอร์โมนตัวนี้ลดลงฮะตัวหนึ่งที่พบเป็นปัญหาเยอะๆ
เรื่องวิชาการนะครับ อืม ครับ
คือการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายทำได้ไม่ดีเหมือนเดิม
อา ที่เขาชอบบอกว่าอะไรนะสะบัดร้อนสะบัดเย็นอะไรนะ
ร้อนบูบบูบวาบ
ร้อนวูบๆวาบๆอา
เลือดจะไปลมจะมาอะไรเงี้ยครับบางคนก็ใช้คำนี้
ครับ อืมๆ
ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า vasomotor symptom
อืมๆ
จะมีการขยายตัวของหลอดเลือดเนี่ยครับอาจจะมีเหงื่อแตกบางทีก็หนาวนะอันนี้คืออาการหลัก
ครับ อา ครับ
นะครับ อาการอีก ที่เจอนะฮะก็คือเช่นผิวเหี่ยวแห้ง คันยุบยุบยิบยิบคอลลาเจนลดลง
อืม อา อา
เพิ่งทำรายการไปกับคุณหมอผิวหนังฮะ
ครับ
ก็เนี่ยเฮ้ยการดูแลผิวหน้าในผู้หญิงวัยทองเนี่ย
อืม อา
มีอะไรบ้างคุณหมอก็สรุปมา3อันฮะ
ครับ
คือ1เหี่ยว
อืม
นะฮะอันที่2เป็นริ้
อา
วรอยเพิ่มขึ้นอันที่ 3ดำ
ครับ
ก็จะมีจุดด่างดำเพิ่มมากขึ้นคือ
อืม ครับ อา
ปกติมันจะมีการผลัดเซลล์ผิวแต่พอฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงเนี่ยการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันก็จะลดลงตามไปด้วย
ครับ อา
ก็จะเห็นแบบรอยจุดด่างดำ
ๆครับ
ได้ง่ายขึ้นก็จะมีการรักษาแตกต่างกันไปอันนี้คือฮอร์โมนหลักๆนะฮะทำให้คอลลาเจนลดลงเนื่องจากเอสโตรเจน
อืมๆ ครับ ครับ
ยังรวมไปถึงอาการทางใจด้วยนะฮะ
อืมๆ
ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ย มีความเกี่ยวสัมพันธ์กับชื่อว่าฮอร์โมนซีโรโทนินฮอร์โมนสารแห่งความสุขเราว่าอย่างนี้ฮะ
ครับ อืม
ด้วยหลากหลายวิธีการแต่ว่าโดยสรุปคือถ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง
ครับ ครับ
ฮอร์โมนเซโรโทนินก็จะลดลงเพราะนั้นความสุขก็จะลดลง
อืม อื
นะครับเป็นเรื่องของร่างเป็นเรื่องของสภาพจิตใจฮอร์โมนเกี่ยวพันกันหมดครับ
มๆครับๆครับ อย่างเราเวลาเราบอกความสุขลดลงนี่
ครับ
มันจะแปลว่าไงครับหมออย่างเช่นเคยกินข้าวอร่อยเคยแบบอยู่กับสามีแล้วมีความสุขมันจะไม่มีความสุขแล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ คือเรื่องเมื่อก่อนที่เราอยู่อย่างเงี้ยแล้วมีความสุข
ครับ
นะครับ เหตุการณ์เดียวกันเนี่ย เราจะไม่สุขถึงเลเวลเท่าเดิม
อ้อ
ครับ
ครับอืมๆ
ก็คล้ายๆกับคนที่มีภาวะ depression นะซึมเศร้า
อา
นะครับก็จะคล้ายๆกันพวกนี้มีความเกี่ยวข้องกันหมดครับเป็นเรื่องของฮอร์โมนแล้วก็สารสื่อประสาทครับ
ครับ ครับครับ ครับอย่างพอคุณหมอบอกความสุขลดน้อยลงผมมีพี่รุ่นพี่ที่อายุประมาณอย่างงี้เหมือนกันครับเขาก็จะบอกว่าช่วงนี้ทำไมรู้สึกว่าไม่อยากทำงานไม่อยากนั่นเออ
ครับ ครับครับ
บางคนก็ทักมันเฮ้ยเป็นวัยทองหรือเปล่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนหรือเปล่าเงี้ย
ครับ ครับอาการเนี่ยจะมาคล้ายๆกันแต่สาเหตุอาจจะมีความเหลื่อมกันบ้างนะครับ
ครับ อืมๆ
อย่างผมทำงานดูคนไข้วัยทองเนี่ยนะครับบางทีก็จะเป็นคุณหมอจิตแพทย์ส่งมาปรึกษา
ครับ ครับ
ลองมาเช็คหน่อยสิลองทรีตด้วยฮอร์โมนหน่อยสิ
อืม
ว่าการดีขึ้นไหมนะครับ ถ้าสมมติดีขึ้นเราก็สงสัยโอเคน่าจะเป็นสาเหตุจากวัยทองก่อน
ครับ
นะครับหรือว่าถ้าเราซักประวัติตรวจร่างกายแล้วโอ้โหคนนี้เนี่ยไม่คิดว่าไม่เหมือนจากวัยทองเป็นเหตุ
อา
เราก็อาจจะส่งกลับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าวัยทองไปแล้ว10ปีมาหาส่งมาตอนนี้ตอน 60น่ามีอาการแบบซึมเศร้า
ครับ อืม ครับ
คุณหมอเขาจะรู้แล้วว่าเอ้ยจริงๆไม่เหมือนเท่าไหร่เพราะว่าถ้ามีอาการต้องมีตั้งแต่ช่วงแรกๆที่
อา อ๋อครับ
หมดประจำเดือน
ครับ
ช่วง50ปีอันนี้โหหมดมาตั้ง10ปีแล้วเพิ่งมีอาการ
อืม อา ครับครับ
อันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ชัดๆนะครับ
อา ครับ
ซึ่งกลับมาฮะว่า ความสุขที่ลดลงเนี่ยเป็นจากฮอร์โมนก็ได้ที่เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยเอสโตรเจนมีผลกับเซโรโทนิน
อืม ครับ
ทำให้ความสุขลดลงหรือว่าการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ
ครับ
ช่วงนั้นฮะพอเข้าสู่วัยทองจะนอนไม่ค่อยดีฮะ
อืมอืมๆ
จะนอนมีปัญหาเลยเหตุผลเพราะว่า
ครับ
เราจะมีอาการแบบร้อนวูบๆวาบๆ
ครับ
ซึ่งอาการนี้เกิดขึ้นได้ทั้งวันฮะ
อืมๆอาเช่นเปิดแอร์เย็นๆแต่ยังร้อนอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอา
กลางคืนก็เหมือนกัน ใช่ฮะบางคนก็แบบมาเพิ่มแอร์นอนไปอีก2ชั่วโมงเอามาลดแอร์แล้วเพราะว่าเริ่มหนาว
อาครับ อืมๆ
สรุปว่าทั้งคืนไม่ได้นอน
ครับ
ประวัติที่คุยกับคนไข้ฮะ มีแอร์แล้วยังเปิดพัดลมจ่อก็มี
โอ้เหรอครับ
ต้องแยกมุมคนละมุมกับสามีเลยนะฮะอันนี้คืออาการวัยทองที่แบบชัดๆนะโอเค
ครับ ครับครับ เออ ครับ
กลางคืนนอนไม่ดีฮะ
อืม
กลางวันตื่นมาก็แบบง่วงเหงาหาวนอน
ๆอา
ใช่ไหมฮะทำงานก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับสมาธิก็ไม่มี
อืม
แรงก็ไม่มี
ครับ
นะฮะซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับว่าเอ้า ทำงานได้ไม่ดีแล้วก็หงุดหงิดตัวเราเองใช่ไหมฮะบางทีก็อาจจะต้องบางคนอาจถูกเปลี่ยนงานเลยด้วยซ้ำครับก็เป็นปัญหาเรื่องของ
ครับอืม ครับอืมๆ
anxiety
ครับ
วิตกกังวลซึมเศร้าตามมาเป็นต้นฮะครับ
อืม อาครับ บุพการีที่เคารพคู่มือการดูแลพ่อแม่ของคน Genลูกถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ